ความเดิมเมื่อตอนที่แล้ว ลุงของไผ่ได้มาเที่ยวหาพ่อและแม่ของไผ่ ไผ่จึงขอให้ลุงพาต๊อดเข้าไปในป่าเพื่อไปล่าสัตว์ พอกลับจากล่าสัตว์ ลุงได้พาทั้งสองออกมาอีกทาง ซึ่งออกมาโผล่ที่หมู่บ้านร้าง ซึ่งเต็มไปด้วยหลุมศพ แล้วต๊อดก็ได้เห็นชาวบ้านมาจากไหนก็ไม่รู้ และกำลังแห่อะไรสักอย่าง ต๊อดจึงวิ่งตามไปดู แล้วต๊อดจึงสลบไป ไผ่และลุงเห็นต๊อดวิ่งออกมา ทั้งสองจึงตามต๊อดมา และได้เห็นต๊อดสลบอยู่ ลุงเลยบอกให้ไผ่ไปหาที่พักที่ปลอดภัย หลังจากนั้นลุงต้นและไผ่ก็พาต๊อดที่สลบอยู่ไปหาที่พัก แต่ในขณะนั้นเอง ไผ่ก็เหลือบไปเห็นหญิงชราคนหนึ่งนั่งกวักมืออยู่ ไผ่ก็พูดขึ้นว่า ลุงต้นครับ นั่นคนแก่นี่ครับ เขากำลังเรียกเราให้ช่วยอยู่ครับ แต่ทันใดนั้นเอง หญิงชราก็เริ่มแสยะยิ้มขึ้น รอยยิ้มของเธอเป็นรอยยิ้มที่ชวนน่าขนลุก ราวกับว่าเป็นปีศาจที่ผุดขึ้นมาจากนรก จากนั้นหญิงชราก็ได้วิ่งมาหาลุงต้นและไผ่ อีกทั้งยังมีศพ ผี และวิญญาณอีกหลายตัวที่ทยอยผุดขึ้นมาจากหลุม แล้วตรงมาหาไผ่กับลุงต้น หลังจากนั้นก็มีชายแปลกหน้ากำลังเดินตรงมาหาไผ่และลุงต้น แล้วชายแปลกหน้าก็ได้ทำการขับไล่พวกผีและวิญญาณออกไป จากนั้นชายแปลกหน้าได้พูดขึ้นว่า
พวกเจ้าเป็นใคร มาทำอะไรกันที่ป่าช้านี้
คือว่าข้าเดินทางมาผิด และข้ากำลังหาทางออก
งั้นเหรอ แล้วเจ้าหนุ่มนั่นล่ะ
เพื่อนของผมเองครับ เขาเหมือนสลบอยู่
งั้นข้าขอดูหน่อย เจ้าหนุ่มคนนี้ ถูกพวกผีและสัมภเวสีเร่ร่อนนำดวงวิญญาณไป พวกเจ้าจะไม่ปลอดภัยแน่ ถ้าอยู่ตรงนี้ พวกเจ้ามาพักที่บ้านของข้าก่อนก็แล้วกัน
พอมาถึงบ้านของชายแปลกหน้า ลุงต้นคิดอยู่ในใจว่าบ้านหลังนี้เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน พอเข้ามาในบ้านของชายแปลกหน้า ชายแปลกหน้าก็เริ่มทำพิธีเรียกวิญญาณของต๊อดให้กลับเข้ามาสู่ร่าง หลังจากนั้นต๊อดก็ฟื้นขึ้น แล้วต๊อดก็มองไปรอบๆ แล้วพูดขึ้นว่า ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหน ไผ่พูดขึ้นว่า ไอ้ต๊อด มึงโอเคหรือเปล่าวะเพื่อน เรากำลังติดอยู่ในป่าช้าว่ะ กูโอเค เราอยู่ในป่าช้างั้นเหรอ แล้วต๊อดก็หันมาเจอชายแปลกหน้า ต๊อดตกใจเป็นอย่างมากและพูดขึ้นว่า
นี่ไง ไอ้ไผ่ คนที่แอบมองอยู่หลังต้นไม้วันนั้นที่เราไปเที่ยวน้ำตกกันน่ะ ข้าเสียมารยาทไปหน่อย ข้าขอโทษด้วยแล้วกันนะ ข้าไม่ได้จะทำร้ายพวกเอ็ง ข้าแค่ป้องกันเจ้าจากหมอผีต่างหากล่ะ
หมอผีเหรอฮะ
ใช่แล้ว หมอผีคนที่จะเอาวิญญาณเพื่อนเจ้าไปยังไงล่ะ
นี่หรือว่าเจ้าจะเป็นไอ้ตรีใช่ไหม
แหม นึกออกสักทีนะไอ้ต้น ไม่ได้เจอกันนานเลย แก่ขึ้นเยอะเลยนี่
<laughs> แหม เอ็งก็พูดไป อายเด็กมันเปล่าๆ
นี่ลุงรู้จักชายคนนี้ด้วยเหรอครับ
ใช่แล้ว พูดไปเรื่องมันก็ยาว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังแล้วกัน ลุงขอแนะนำ นี่ชื่อว่าพรานตรี เป็นเพื่อนของลุงเอง
ข้าขอโทษแล้วกันนะที่ทำให้พวกเจ้าตกใจ ข้าติดเป็นนิสัยซะแล้วล่ะ เจ้าหนุ่มที่ชื่อว่าต๊อด เจ้าเป็นยังไงบ้าง ทำไมถึงได้สลบแบบนั้นล่ะ
นั่นดิวะไอ้ต๊อด มึงเป็นอะไรวะ คือผมเห็นชาวบ้านหลายคนกำลังแห่อะไรสักอย่าง เหมือนแห่ศพ ผมก็เลยลองไปดูอะครับ
เจ้าถูกพวกมันหลอกแล้วล่ะ พวกนั้นคือวิญญาณเร่ร่อน มันจะเอาเจ้าไปอยู่แทน ดีแล้วที่เจ้าไม่เจอพวกหมอผีซะก่อน มันมีชื่อว่าคเชน มันเคยเรียนวิชาคุณไสยมาพร้อมกับข้านี่แหละ แต่มันดันนำวิชาที่ได้เรียนไป ไปเดินทางสายดำ วิญญาณและผีที่พวกเจ้าเห็นบางส่วนก็เป็นของมัน เพื่อความปลอดภัยของพวกเจ้า พรุ่งนี้เช้า ข้าจะไปส่งพวกเจ้าที่กระท่อมน้อย ซึ่งอยู่หลังแรกของหมู่บ้านแห่งนี้ แล้วพวกเจ้าจะปลอดภัย
พอรุ่งเช้า ทุกคนก็เดินมาจนถึงกระท่อมน้อย ต๊อดรู้สึกได้ถึงบรรยากาศสดชื่น สงบ และปลอดภัย จากนั้นพรานตรีก็พูดขึ้นว่า
ข้าคงมาส่งพวกเจ้าได้เพียงเท่านี้ เดินตรงไปอีก 500 เมตร ก็จะออกจากป่านี้แล้วล่ะ
ข้าขอขอบใจเจ้ามาก ถ้าวันไหนมีสิ่งที่ข้าพอจะช่วยเจ้าได้ ก็ขอให้บอกข้า ข้าและหลานต้องขอลาไปก่อน หวังว่าคราวหน้าเราจะได้พบกันอีก จากนั้นไผ่ ลุงต้นและต๊อดก็มุ่งหน้ากลับหมู่บ้านอัสดงสุข ในขณะที่ทั้งสามคนกำลังเดินผ่านกระท่อมน้อยอยู่นั้น ต๊อดก็ได้มองไปยังกระท่อม แล้วได้พบว่ามีคนอยู่ข้างใน แต่ต๊อดก็ไม่ได้ทักอะไร แล้วเดินต่อไป จนมาถึงบ้าน ลุงต้นบอกกับไผ่และต๊อดว่า
ลุงขอส่งพวกเอ็งแค่นี้
อ้าว แล้วลุงไม่ไปหาพ่อกับแม่ผมก่อนเหรอครับ
ไม่ละ ฝากบอกพ่อกับแม่เอ็งด้วยว่าข้าคิดถึง เดี๋ยวข้าจะกลับมาเยี่ยมใหม่ ส่วนเอ็งต๊อด ข้าให้สร้อยนี้ไว้ เผื่อไว้ป้องกันอันตราย ขอให้พวกเอ็งโชคดี
จากนั้นลุงต้นก็เดินออกจากหมู่บ้านไป แล้วแม่ของไผ่ก็เดินออกมาหน้าบ้าน แล้วก็พูดว่า
อ้าวไผ่ ต๊อด กลับมากันแล้วเหรอลูก แล้วลุงล่ะ
ลุงกลับไปแล้วครับ แม่ครับ พรุ่งนี้ผมกับไอ้ต๊อดจะกลับกรุงเทพแล้วนะครับ วันนี้แม่ทำกับข้าวสุดเด็ดให้ไอ้ต๊อดมันกินด้วยนะครับ
ได้เลยลูก เดี๋ยวแม่จะทำให้สุดฝีมือเลย
พอหลังจากกินข้าวมื้อเย็นและกำลังจะเข้านอน ต๊อดก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาท่องโซเชียล เลื่อนไปก็มีแต่ข่าวการตายของหญิงสาวบนรถไฟ ต๊อดจึงพูดกับไผ่ว่า
ไอ้ไผ่ มึงเห็นข่าวในโซไหมวะ
ข่าวอะไรวะ
มึงจำผู้หญิงบนรถไฟวันนั้นได้ไหมวะ
จำได้ดิ ที่ทะเลาะกับแฟนบนรถไฟปะ ใช่ใช่ เฮ้ย นี่มึงอย่าบอกนะว่ามึงกลัว
กูไม่ได้กลัว กูแค่สงสัยว่าทำไมเธอถึงคิดสั้นแบบนั้น
สงสัยได้แล้ว แล้วก็นอนได้แล้ว พรุ่งเนี้ย เดี๋ยวไม่ทันรถเที่ยวแรกนะเว้ย พอรุ่งเช้า ต๊อดกับไผ่ก็เก็บของเตรียมตัวเดินทางกลับกรุงเทพเพื่อทำงานที่กำลังรออยู่ หลังจากลาแม่ พ่อจึงมาส่งทั้งสอง ระหว่างนั่งรถอยู่นั้น ต๊อดได้หันไปเห็นศาลารอรถ ซึ่งต๊อดได้เห็นศาลานี้เป็นครั้งที่สอง ต๊อดรู้สึกเสียวสันหลังทุกครั้งที่มอง สักพักก็ถึงสถานี แล้วพ่อก็เดินมาส่งทั้งสองที่ชานชาลา พอส่งทั้งสองเสร็จ พ่อก็เลยไปซื้อของในเมือง แล้วทั้งสองก็ขึ้นไปนั่งที่ห้องผู้โดยสาร จากนั้นต๊อดก็นึกถึงเรื่องราววันนั้นที่สองสามีภรรยาทะเลาะกัน และข่าวเกี่ยวกับการตายของเธอ จู่ๆหางตาของต๊อดก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ท้ายที่นั่งรถไฟ แล้วต๊อดก็ได้ยินเสียงผู้โดยสารคนอื่นๆพูดกันว่า ตู้รถไฟตู้สุดท้ายมีคนตาย ตั้งแต่มีคนตายทางสถานีก็ได้เปลี่ยนตู้รถไฟไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ค่อยมีผู้โดยสารไปนั่ง นอกจากจะมีผู้โดยสารที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เท่านั้น จากนั้นรถไฟก็เริ่มเคลื่อนขบวน ต๊อดมองออกไปข้างนอก ต๊อดรู้สึกว่าความสุขของเขากำลังจะหมดลง พอหลังจากที่รถไฟเคลื่อนตัวออกมาได้สักพัก ต๊อดก็ได้ยินเสียงผู้หญิงกำลังร้องไห้ดังมาจากท้ายที่นั่งรถไฟ ต๊อดรู้สึกสงสัยจึงหันหลังกลับไปดู และได้เห็นผู้หญิงคนที่นั่งอยู่ท้ายรถไฟกำลังก้มหน้าร้องไห้อยู่ แล้วเธอก็เริ่มร้องไห้หนักขึ้นหนักขึ้น